ตัดได้เนาะบ่เป็นหยังบ่
ไม่ได้แล้ว
ลุงเพิ่นมาตัดก่อนเลยพี่น้องได้บักหลายเลย ตัดไม้ออกจาก
ยังไงเราก็ต้องทำความสะอาดเหมือนเดิมเลย
ห้องเฮาสิเฮ็ดนาเนาะ
ใช่
สบายดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีที่ฮักแพงสุกูสุคน
ก็เก็บไม่ได้หรอกไว้ไปก็เหมือนเดิม
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
ยังไงมันก็เสียชีวิตไปแล้ว
โดย
ใจต้นเป็นที่ไหน ถ้าพวกนั้นนะเออไม่ได้ต้องไว้ให้มันตาย
ใส่ลุง
พวกที่เหลือน่ะ
เอออันเฮา
ครับถ้ามันตายของมัน
ตัวผู้มันยังยังอัน ตั้งอยู่นี่เฮาบ่สามารถตัดได้บ่
ครับถ้ามันไว้ให้มันตายของมันเองถ้ามันตายก็ชีวิตรอดก็แล้วแต่
เออแต่ว่าเฮาห้ามไปตัดบ่
ครับ
เออเฮา
ยังไงเราก็ทำความสะอาดได้เพราะเราต้องใช้พื้นที่
โดย
ไม่เป็นไร
แต่เฮาเฮาตัดได้แต่เฉพาะผู้มันขาดออกแต่กันเลยเนาะ
ครับผม
เพราะเฮาสิเฮ็ดนา
ใช่เราต้องการพื้นที่
โดย
ไม่เป็นไรหรอก
ตัดไม้ก่อนพี่น้องทำความสะอาดออกแต่ให้หน้าซะหน่อยก็ได้ตกก้าได้นี่ ใครแต่ว่างัวควายบ่ได้อยู่ใกล้เนาะลุงเนาะ ใครแต่ว่าบ่มีงัวควาย ก็แม่นนะโอ้โกย งัวควายก็อยู่ใกล้อยู่กับบ่ถือว่าใกล้มันได้ประมาณ สิบกว่าเมตรห่างจากต้นกระเดานี่ สั่นโลโกย
เนี่ยลอยเป็นกิโลเลย
ลอยไกลอีหลีเนาะ
ครับ
โอ้ยมันคือลงมาแห้งกระโดด ไปตัดไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไม้ออกจากไหนาเฮา สบายดีพี่น้องมันคือ มันตัดขาพี่บ่ลุง
ไม่เหลือ นี่ยังอ่อนอยู่
เลื่อยก็ผ้าตัวได้ดี เอาเลื่อยก็ผ้าตัดนี่ตัวได้ขาดไว้กว่ากัน
มีดดีกว่าผ้าดีกว่า
ผ้าดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนั้นมันเมื่อยป่ะวะ
นี่มันย้ำ
เออดึงไปดึงมามาแล้วหนีบอีกต่างหาก
ใช่มันก็เอาเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัดเอาเลื่อยครึ่งหนึ่ง
โดยขั้นตั้งกับเลื่อยแบบเขาดึงสองคนนั่น
ใช่ใช่หน้าเวิร์กเลย
มันจะง่าย
ไอ้หน้าใหญ่เลยนะ
แมน ตัวใหญ่นี่ดึงออกเขากันเนาะ กันตัดก็ได้ก็ได้
ครับ อะไรบอกให้เอาน้ำมาตัดอะไรนะเรียกอะไรนะ
ขวาน
อืม
จักมันอยู่ใส่ขวานก็ได้ กันขวานนะมันไว้อยู่มันเขาได้เงือดแห้ง
ใช่
สองขางอีก
เพราะมัน มันกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยมันก็ได้อยู่มันขาดไว้
โดย
เลื่อยมันไม่กินเนื้อไม้แต่นี่มันมีดมันกินเนื้อไม้มันมันขาดไว้ไง
อืม แมน
นี่มันแป๊บเดียวไม่ถึงสิบยี่สิบทับก็ได้แล้ว
ดู
อ่ะลองดู
ตัวหน้าขาวปะ
มันก็คือว่าหน้ามันใหญ่กว่า
มันยังว่าหนักกว่าเนาะ
ครับผม
อาศัยความหนักอืม
ตอนเนื้อไม้มันยังสดอยู่มันก็พอคืออยู่
โอ้ย คนลงมาเถอะเดียวพี่น้องเลย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs>
ผ้าต่อซ้ำ
เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยพี่น้องเอ้ย
หลังจาก ผ้าผ้าเฮากับมาผ้าพันมัน
ใช่
มันเปลี่ยนตามสเต็ปเนาะ
ตามสเต็ป
ผ้าผ้าแล้วก็พันออกวันนี้ ถ้าทั้งคู่เขาถืออยู่ลุง
ไม่ถือหรอกถ้าเกะกะอย่างนี้นะ
บ่ถือเนาะ
ครับเพราะเราต้องทำความสะอาดอยู่แล้วเหมือนเดิม
โดยกะว่า ในต้นไม้นี่มันมีหยังผ่าจังผ่านี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เคยได้ยินบอกเขาว่าผ้าผ้าเลยไปขุดเอา ขวานทอง
อืม
มีดทองในอันหมองผ้าผ้านี่เคยได้ยินอยู่ลุง
ไม่รู้มันเป็นสมัยโบราณจะไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่า
เออแต่เคยได้ยินเนาะ
เพราะมันต้องมีสิ่งอะไรอยู่ข้างในต้นใต้ต้นนี่แหละถ้ามันก็จะอยู่ข้างใน แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าแบบไหน
มันพิสูจน์บ่ได้เนาะ
ครับ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าออกมา
มันต้องมีแรงอะไรดึงดูดทุกอย่าง
เนาะ
ถ้าไม่งั้นมันไม่ลงหรอก
แม่ต้นไม้ปกติมันบ่น่าสิลงนะ
ครับ
มันบ่ได้มีเงินมีทอง
มันต้องมีแรงดึงดูดอะไรสักอย่างให้มา ถ้าเราไม่ทำความสะอาดอย่างนี้เราก็ทำงานไม่ได้เหมือนเดิมแหละ
บ่ได้แหละ
ใครเขาไม่ถือหรอกแล้วนั่นเขาก็ทำความสะอาดนี่แหละ
แม่นอันนี้ก็บ่ถือกันลุงเอ้ย ห้องแนวมันเนาะ
ครับเพราะเราไม่ได้ไปทำมันเป็นตามธรรมชาติเราไม่ได้ไปนั้น
ที่แท้เรามองห่ม มองห่มมัน
เออพอดีแหละ
เวลาเฮาอัน
ปีหน้า
ไถนาลกก้ากินข้าว
ปีนี้ก็ ปีนี้เราจะได้เป็นไวหน่อย
เป็นยังไงลุง
ข้าวจะได้สวยไง
เออมันนั่นบ่มีอัน
มันมีร่มเลยมันมีแดดแล้วเนี่ย
เออมีแต่แดดและทางเขานี่
ครับปีนี้จะได้ปีนี้เปิดข้าวจะสวยหน่อย เดี๋ยวเรามาช่วยพอดีเลย
โอ้
ไม่ต้องตัดเอง
แม่น ก็บ่มักได้เห็นว่าก็ได้
<laughs> เพราะมันใกล้เกินเนาะ
แม่นมันใกล้เกินโดยเฉพาะเที่ยงกันประดำผู้อยู่ใกล้นี่ห้อง
อืม
นอนบ่อยากหลับอยู่แล้ว
เห็นบางใครว่าจะสะดุ้งเลยแทบจะนอนไม่กล้านอนว่ะ
เออเหอะ
วันนั้นน่ะ
มันก็เป็นตาย้านนะมันใกล้เนาะ
<laughs> เราเห็นชัดๆงี้เนาะใครจะไม่ได้ บอกใครว่าแทบจะไม่กล้านอนนอนไม่ได้
เห็นหอดแสงมันลงพุ่นเลยเนาะ
อืม นั่นแหละ
เห็นหอดแสงมันพาด บัดนี้พัดเห็นแสงมันหอดต้นไม้บาหักหึม
อืม
หึมธรรมดาใครอยู่กระโดนปุ๊
มันไม่ฮึมหรอกบึ้มบึ้มทีเดียวมันก็กระจายออกหมดเลยนะ
ปุ๊ คล้ายๆเฮาถิ่มยังลงถิ่มขี้หินลงน้ำเนาะ
มันในหนังเหมือนระเบิดใช่ไหมน่ะ
โดย ตึมลงไปมันก็กระเด็นกระดอนเลยเนาะ
ครับ
กระจุยกระจาย โอ้โหขนาดเลย
นี่ครับว่าลำใหญ่ๆที่ผ่าได้แต่ครึ่งหนึ่งตรงกลางลงมาเลยทุบยันล่างเลยเนี่ย
คันแม่นมนุษย์เฮ็ดมันสิเฮ็ดได้เนาะ เดี๋ยวหาดูลุง มีควานทองอยู่บ่
มีเหล็กเหล็กไหลอยู่ในนี้เปล่า
กล้าเอาบ่บัด
หลายใครกล้าเอา เอาไปก็ต้องให้เอาให้พระประทำพิธีอีก ถ้าไม่งั้นดีไม่ดีเอาไปเป็นบ้าเป็นบออีก
เออ มันไม่ใช่ของเรา
อ่า บางทีบุญวาสนาเราไม่ถึงถือไม่ได้นี่แหละ
แม่น
ก็เขาทำเราแล้ว คนละอย่างกันอย่างว่าคนจะคิดแล้วแต่คนจะคิดเนาะ
ทาง ทางที่เดียวอยู่ไผอยู่มัน
ใช่แต่คนต่างอยู่อย่างว่า
ต่างคนอย่างอยู่ดีกว่า
เราก็ได้แต่ทำความสะอาดนี่แหละ
เอาไปเฮ็ดทานก็ได้อยู่บ่นี่
ไม่ได้หรอก
มีแต่จูดทิ่มอย่างเดียวบ่
ครับ
ห้ามเอาไปใช้เนาะ
ถ้าเอาไปใช้มันจะไม่ดีเขาบอก
อืม
เพราะว่าถือ
เพราะว่าผ้าลงเลยเนาะ
ได้ฟ้าลงแล้ว
ต้องคันว่าก็ต้องทิ่มอย่างเดียว
ใช่ มีแต่เผาทิ้งอย่างเดียว
เอาทิ่มอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ใช่บ่ได้ เดี๋ยวไปเฮ็ดทานนี่ก็บ่ได้
เหมือนอย่างว่าอะไรทำไมนะเหมือนที่ว่าข้าวที่ว่าเราหักก็ห้ามกิน
โดย
ก็ถือไหมมันมีการตายกินกันอย่างนั้นแหละ กินได้เยอะขนาดไหนก็ไม่ได้ ก็ห้ามกินนะ
โดย
ข้าวที่ว่าเราหักนะ
แม่น
เพราะว่ามันเป็นลางที่ดี
มันเป็นสิ่งไม่ดี
ครับ อันนี้ก็มีแต่เผาทิ้งอย่างว่าเหมือนเดิมแล้วให้มันแห้งกับเผา
บางทีโบราณเพิ่นว่ามันก็ถูกเนาะ
ครับ
มีตัวถูกมีตัวบ่ถูกนำ
อืม
ปะปนกันไปบางทีมันก็สมัยใหม่เนาะ
ใช่ตามยุคตามสมัย
ตามยุคตามสมัยพี่น้องเอ้ย มันก็หลายแบบ หลายแบบหลายอย่าง สมัยหนึ่งเป็นแนวหนึ่งสมัยหนึ่งเป็นแนวหนึ่ง
โล่งแล้วทีนี้ข้าวก็สวยแล้วทีนี้
ไม่มีร่มแล้ว
ข้าวก็สวยทีนี้
ทีนี้ก็ แดดร้อนเลย เมื่อคืนจนได้ย้ายควายเออได้ย้ายงัวย้ายควายพี่น้องเอ้ยเมื่อวาน
มาทินกลัว
อย่ามันมาซ้ำ
มาทินกลัวกลัวมาซ้ำเหรอ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่ามันมาซ้ำ บางทีมันหักบ่หมดนั่นเด้
ใช่
อย่ามันมาซ้ำก็เลยย้าย
ส่วนมากจะเป็นงั้นแหละ
ย้ายไป คนก็บ่ได้ตกย้ายไปเลยก็ได้
ส่วนมากส่วนมากถ้าฟ้ามันชอบลงไหนจะลงใกล้ๆกันแถวๆนั่นแหละ
แม่น
เขาว่างั้นแหละ
ก็เลยย้ายไปซะ
แต่ไม่รู้ว่าจริงเหมือนโบราณที่เขาว่าหรือเปล่านะ
แมน
เพราะว่าถ้าฟ้ามันลงแล้วส่วนมากถ้ามันลงไม่สุด มันก็ลงใกล้ๆกันแต่นั่น
มันสิบริเวณใกล้ๆกัน
ครับ
โลกสมัยคุมือนี้โอ้เป็นตาย้าน
ครับ
ธรรมศาสตร์เอาคืนคนเลยเดี๋ยวนี้
อืมเราไม่รู้นะสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ
แมน
ว่า
สิ่งมองบ่เห็นนะย้านก็สิ่งผู้มองเห็น ธรรมศาสตร์เอาคืนเลยคนทำลายธรรมศาสตร์เกิน แบบนี้แล้วรถล่างเงี้ยมันก็ลายเนาะคุมือนี้เนาะลุงเนาะ
ครับ
อิหยังก็เยอะ
เห็นบอกผีหลอกไม่กลัวหรอกกลัวแต่คนหลอกแค่นั้นแหละ
เออ แม่น พี่หลอกนะบ่ต้องไปย่านพี่น้องเอ้ย
ใช่
คันย่านละย่านคนหลอกคันคนหลอกมาแล้วเว้ย
ย่านคนหลอกดีกว่าเพราะผีมันมองไม่เห็นคนน่ะมองเห็น
แมน
แล้วมันหลอกกันได้ไหมน่ะ
คันคนหลอกนะถือว่า บางทีอาจสิ เจ๊งเลยได้
นั่นแหละ
เงินทองอาจสิบ่เหลือ
ถ้าผีหลอกเราก็ได้แค่กลัวเนาะ
แม่นพี่หลอกนะได้แต่
สิ่งเรามองมันมองไม่เห็นน่ะ
ได้แต่กลัว กลัวจักมันแม่นผีหลอกหรือบ่ บ่ได้เสียเงินเสียคำ
แต่คนหลอกก็เสีย
เสีย
เสียหมดทุกอย่างพี่น้องเลย
โอ้ย
ถ้าคนหลอกคนนี่ ถ้าผีหลอกคนไม่เท่าไหร่นะ แต่คนหลอกคนเนี่ยเจ๊งบริษัท นี่แต่ต้นมันยังอ่อนอยู่มันฟัดนั่น
อืม
ต้นมันยังสดอยู่
ตัวมันยังสดชั้นว่าคันมันตายพันบ่ได้ดอกผ่านี่เบื้องลำเด้บักใหญ่
ครับแข็งอีกต่างหากนะทีเนี้ย
แข็งแก่นก็หลายได้
เพราะต้นมันแก่แล้วเนาะ
ปกติไม้อันนี้ เขามักไปเฮ็ดเฮือลุง
นี่นะ
โดยไม้ชะเดานี่
อ๋อ
เขาไปเฮ็ดเฮือ
มันนั่นบอกมันแก่มันดีบอก
จังว่าผมก็บ่ฮู้แต่ว่าเขามักเอาไปน่าสิดีดอกบางคนนี่ แก่นงามก็ดอก เขามักสิเอาไปเฮ็ดเฮือ
ยางมันเป็นยางด้วยมันยางง่ายหรือเปล่า
สงสัยมันเหนียวเนาะ
ครับมันเหนียว
ผมก็ว่า
พอยางมันสามารถมันมัน
สงสัยเอาลงน้ำเลยมันเหนียวมันบ่แตกง่ายเลยมันเนอะ
ใช่มันไม่รั่วเพราะมันมียางอยู่แถวนี้เลย
เออมันนานรั่วเบิ่งเลย
ถ้าไม่เขาเอาไม้กวาดก็อะไรนะเปลือกตาลใช่ไหม
โอ้
ต้นตาลอ่ะ
แม่น
จะใช้เอาในมันออก
อืม
พวกไทยก็จะเอาต้นตาลเนี่ยไปทำเรือนะ
แม่นบ่ลุง
ครับ
เออ
เขาใช้เอาแต่ในมันออกที่มันอ่อนๆน่ะ
เออเลยเขาเอากาบมันข้างนอก
ครับกาบข้างนอกมันแข็ง
มันแข็งเนาะ
ใช่แล้วเขาก็ไปขัดให้มันเงาไหม
เออ
นั่นแหละ มันดีกว่าไม้กระดานเนี่ยเพราะเพราะมันตัดครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว ดู
โซะเอานั้นออกไอ้ที่อ่อนไส้ในมันก็ได้แล้ว
ทำง่ายเนาะ
ใช่มันเป็นวงรีมันก็สวย
สวยงามเลย
ใช่แค่เดียวคือมากเอาต้นตาลไปทำ
อืม
แล้วขัด มันก็
ขัดเงาวับ
ใช่
ถ้าไม่รู้ดูไม่ออก
ใช่แล้วมันก็ดีกว่าไม้มันหายากเนี่ย
<laughs> อันนั้นมันยังหาง่ายเนาะ
ครับ ทำความสะอาดพี่น้องเย
แดดค่ะแดดพี่น้องฮ้อนเป็นฮ้อน
จะมีลม
ใครแต่มีลมหน่อยนึง
ครับลมมันโบกมาเรื่อยๆแต่ถ้าร้อนจีเหมือนก่อนวันฝนตกน้ำไม่ไหวนะนี่
โอ้ อันนี้ยังไข่แน่เนาะ
ครับ ลมก็ยังพอลมเย็นอยู่
มันยังมีไอที่เย็นขึ้นมาแน่
ไม่แน่ถ้าไม่ตกเลยอีกวันสองวันนี่ก็เริ่มรู้แล้วทีนี้
ฮ้อนเหมือนเดิม
ครับ นี่จะกองไปไหนหรอไว้ข้างหลังบอกนิดหนึ่งบอกว่า
เดี๋ยวดู
มันแห้งก็จุดเอา มันเศษมัน
ไว้แถวให้หน้านี่ก็ได้พอเนาะ
ครับเอากองเอากองทั้งสองที่ตรงนั้นก็ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่ง
อยู่เอาแถวให้หน้านี่ก็ได้ เดี๋ยวมันสิลุกโคตร
ก็กองไว้ที่เดียวก็เวลานั้นก็มันแห้งความแห้งนิดหน่อยก็มาจุดเอา
อืมมาจุด
สะอาดไป
อืมไป
เอาไว้ไฟมันก็เยอะถึงหน้าทำนาก็ไม่มีใครทำอีกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มันยากมันจะ พวกไฟในการนั่นนี่เนาะ
โอ้โห ถ้าลงหน้าหิงกระเตกลงหน้าหิงเรียกหลาย
เรื่องมันไว้ ไอ้มันถ้าเวลานั้นน่ะต้นมันตายไปมันมันทำยาก
อืม มันเหนียว
ครับมันเหนียวมันไม่อ่อนมันอย่างนี้เด้
ดู อันนี้ยังว่ามันอ่อนเนาะ
ครับด้วย ดูเนี่ยมันยังฉีกมันฉีกไปเรื่อยๆแล้ว
อืม
เราไม่แห้งในงานเข้าเลยนะนี่
ดูคือ
งานเข้าบากินนั่นแหละ ก็ลุงมาอยู่แล้วลุงเปิดลิฟต์เปิดลิฟต์แล้วเปิดตูดแล้วนะ
เปิดตู้แล้วบ่
เออ
เอาตกลงบ่ได้มาเห็นหน้าบ่ลุงเดี๋ยวนี้
เอาไม่รู้ไปดูก่อน
ดู
ก็ต้องดูสถานการณ์หน่อยเนาะ
ดูสถานการณ์ก่อนบ่
ใช่
หรือว่าเราจะไม่ทำนาบ่
เราก็บอกทำถ้าทำสองที่ลุงก็ไม่ได้มาแล้วนิดเดียวเอง บ่าวก็จัดการไปให้บ่าวเซเวจัดการเรียบร้อย
สองที่บ่
นั่นแหละ
และพังเบิ่งบัด คนมาเล็งๆผู้แลสิเฮ็ดหน้าจักทงก็ได้
ก็กลัวน้ำท่ามันไม่ดีนะปีนี้เดี๋ยว ต้องดูวันเขาก่อน
มันเป็นตะแลงเนาะ
ครับ
ตะแลงก็เฮ็ดหลายก็ลุบ
สู้ทำสองที่มันพอได้กินกว่าทำหลายที่มันปีนั้นไหมน่ะ
อืม ปีก่อนในเฮ็ดสองธง ข่าวหลายๆก็เฮ็ดสี่ธง
เนาะ
โอ้ย
มันจะคุ้มกว่าไม่ใช่เรื่องอะไรค่าปุ๋ยค่าอะไรมันยาก
เออค่าปุ๋ยค่าน้ำมัน
ใช่
น้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพง ก็มาเฮ็ดสองธงพอได้หลายพี่น้องเอ้ยบัดปีแล้วนี่พอมาเฮ็ดสี่ธงบักข่าวบ่ทอ ปีก่อนที่เฮ็ดสองธง
ถูกเลยเนาะ
ลุบปานยัง
สู้ทำสอง
เออ
ที่ไม่ได้
แม่น
สองที่มันอัดปุ๋ยอยู่สองที่ได้เด้ถ้างั้น
อืม
ทำสายที่ปุ๋ยมันกระจายกัน
ปุ๋ยกระจาย
มันเยอะเกินแล้วมันไม่สม่ำเสมอ
ปุ๋ยไม่ทั่วถึง หลายปนปุ๋ยมันบ่ทั่วถึงเนาะลุงเนาะ
ครับไปดูปีนี้ว่าเขาจะ วันไหนนี่วันแรกนาขวัญวันที่เท่าไหร่นี่ใกล้ถึงแล้วนี่
จากเด้ลุง
เขาจะทำนายอ่ะว่า ว่าวัวมันกินอะไรปีนี้นะ
โอ้นาสิแรงเขาบ่ทำนายก็ทำนายเองครับลุงเอ้ย น่าจะแรง
ดูขนาดต้นไม้ใหญ่นี่ยังแตกเป็นเสียงๆได้
ความแห้งของธรรมชาติกว่าคนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันบ่มีหยังชนะธรรมชาติได้ดอก
เขาให้เราเยอะเขาก็เอาคืนเยอะแล้ว
แม่น
แต่ว่า เขาทำเรา ทำแรงเขาก็ทำแรงคืนนะ
อืมแรงมาแรงกลับบ่โกง
เราส่วนมากทำไมพวกเราทุกวันนี้ตัดไม้ทำลายป่าเยอะ
อืม
โลกเลยร้อน
โลกก็ร้อน มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะ
ครับ นี่
ต่อไปอีกร้อยปีเห็นกระเตกอุณหภูมิบ่ขึ้นหาหกสิบองศาพุ่นบ่
มันจะเปลี่ยนกันนั่นเลยประเทศนี้กลายเป็นเหมือนแอฟริกา
เปลี่ยนประเทศเปลี่ยนทวีปบ่
ใช่เพราะเปลือกโลกมันเขาเรียกอะไรเนี่ย
มันเคลื่อน
มันเคลื่อน
มันเคลื่อนมันยังแล้วเนาะ
ครับ แล้วเมื่อก่อนเรามองดูดาวเล็กนิดเดียว ทุกวันนี้มองดูตอนคืนนะดาวมันจะใกล้ใกล้เลย
ใกล้ใกล้ใกล้เรามากขึ้น
ครับมันจะหยิบได้เนี่ย มันดูไปมันความแตกต่างมันรู้นะ ความเคลื่อนไหวความแตกต่างของเปลือกโลก เมื่อก่อนเรามองไปดาวเล็กนิดนึง
เดี๋ยวนี้มองไปดาวแทบจะ
โอ้ไกลเจียวมีแต่อยู่ใกล้ๆเราแล้ว
อยู่หน้า มันเคลื่อนเข้ามาใกล้เลยเนาะ
ครับ
คันมันเคลื่อนเข้ามาใกล้ความร้อนมันก็หลายได้แบบว่า
ครับ
ดวงตะเวนมันก็ใกล้เฮา
วันนี้จะร้อนหนักกว่าเดิมไหมเนี่ย
โดย
อากาศวันนั้นบอก จำนั่นแหละมั้ง
แล้วแล้วพี่น้อง เพื่อสิแล้วจนเหงา ฮ้อนแดดก็ฮ้อน เมื่อยกับเมื่อยพี่น้องเลย คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี
แต่นี้ลึกอีก